สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาอบถั่วค่ะ นี่ค่ะ ถั่วลิสง มีทั้งเม็ดน้อยเม็ดใหญ่เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่วอลนัทวอลนัทไม่ไม่ใช่วอลนัทเนาะ อัลมอนด์ อัลมอนด์เนาะ <laughs> พูดถึงพูดถูกพูดผิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพราะว่าเพื่อนจะมา สังสรรค์เย็นนี้สั่งพิซซ่าแล้วก็เลยจะอบถั่วนะคะ ง่ายๆอบใส่เกลือเนาะ วันนี้ก็พามาอบถั่วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาอบถั่วค่ะ เพราะว่าเย็นนี้จะมีเพื่อนมาสังสรรค์มากินข้าวนิดหน่อย ก็เลยจะอบถั่วกินเล่นเนาะ ถั่วลิสงเราแล้วก็เมล็ด มะม่วงหิมพานต์แล้วก็ถั่วน้อยถั่วเม็ดใหญ่แล้วก็ อันนี้ก็คือ อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้ว โอเคทุกคนลืมชื่อเนาะ จะพามาอบถั่วด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวถ้าสุกแล้วก็มาดูเนาะเปิดเตาอบไว้แล้ว คน เกือบจะไหม้ <laughs> ดูสี ดูสีถั่ว อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะเกือบจะไหม้เลยทำไมเฝ้าเนี่ย ถั่ว เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ ดูสีสิ ถั่วของเราอันนี้ก็คือ สีออกเนี่ย ไม่ร้อน จะเอาออกจากถาดก่อนเด้อค่ะ เพราะว่า แกบอกว่าถ้าเราเอาไว้ในถาดเนาะ มันก็จะ ร้อนแล้วก็ก็จะ สุกไปอีกนะคะทุกคน อันนี้ก็เลยเอาออกก่อน ข้าวก็จะกินเด้อค่ะเด้อ กินถั่วไปด้วย เอามาไว้ทางนี้ จะกินข้าวเด้อค่ะ จะกินข้าวไปด้วยเนาะอันนี้ก็ คะน้าผัดใส่หมูเนาะ ง่ายๆอันนี้ก็เอาออกจากถาดแล้วนะคะ อันนี้เขาก็ เดี๋ยวไม่เอาออกเขาก็จะสุกไปเรื่อย ขนาดนี้ก็ยังสี สีออกไม่ไหม้เด้อค่ะเด้อ ร้อน มาค่ะกินข้าวแต่ต้องกินข้าวก่อน เขาจะกินพิซซ่ากันก็เลยกินข้าวอาหารของเราก่อนค่ะทุกคน ง่ายๆคะน้าผัดใส่หมูเนาะ ของเรา กินคนเดียวเด้อค่ะเด้อ มาค่ะทุกคน แต่ไปร้านอาหารอิตาเลียนมาแล้ว แต่ยาริซ่าก็ไม่ได้กินเอ่อ อาหารเยอะนะคะกินแต่ของกินเล่นก็เลยต้องกินข้าวอีก มาค่ะทุกคน อืม เมนูผัดผัก ไปมาไปไหนมาก็ไม่แล้วข้าวอยู่บ้าน แต่ทุกวันต้องต้องได้กินผักค่ะทุกคน อืม เอา ผักก็ ทำชิ้นใหญ่เกิน จะกินอาหารของเราอิ่มไปก่อน ไม่อยากกินพิซซ่าเยอะค่ะทุกคนก็จะกินอยู่หรอกชิ้นหนึ่ง มาเด้อค่ะ จานเดียวก็แซ่บ ไม่กินเยอะค่ะทุกคน อาหารอย่างเดียวก็พอ พอแล้วอร่อย แล้วก็กินเนื้อสัตว์โปรตีน หั่นหมู ไปกินอาหารแค่ไหนก็กลับมากินข้าวบ้านค่ะทุกคน อาหารตัวเองแซ่บกว่า ออกไปกินข้างนอกก็กินไม่เยอะค่ะทุกคนกินแบบ เพราะว่าเราคิดว่าเรากลับมาบ้านเราก็จะกินอาหารของเราอะไรประมาณนี้ ยังเหลืออีกมื้อหนึ่งค่ะทุกคน แต่ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ